เป็นเรื่องของคุณวิววรรณรสนะฮะกับคุณเจษเจษพิพัฒน์
จ้ะ
นะฮะต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยจริงความรักเนี่ยเขาจบกันไปแล้ว
เออคุณเจตนี่แหละออกมาบอกมาออกประกาศเลยว่าเราเลิกกันเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จบความสัมพันธ์เอ่อที่เป็นคู่รักแล้วเออ
นะ อ่า อืม ครับ นะฮะคือรักจบแต่เหมือนดราม่าร้อนแรงมันไม่จบนะฮะสำหรับเจดเจดพิพัฒน์แล้วก็วิววรรณรสนะครับคือล่าสุดอย่างนี้เพจของเจ๊มอยร้อยแปดเนี่ยเขามาหย่อนไว้นี่
อืม
มาหย่อนไว้นะฮะพิมพ์ไว้บอกว่านี่การบ้านอังกฤษเข้ามาอีกแล้วได้แต่เตือนตัวเองว่า ตอนเด็กกูควรตั้งใจเรียนอังกฤษค่ะไม่ใช่มัวแต่มองผู้ชายแฮชแท็กอีพิมเมียเจดนะฮะ
นี่
แล้วก็ลงอันเนี้ยเป็นเป็น
ภาษาอังกฤษ
อาภาษาอังกฤษที่เจด
แต่เราแปลว่า
ใช่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะแปลให้แต่ว่าพอลงไปอย่างนี้ปุ๊บคนก็มาคอมเมนต์กัน
อืม อืม
ว่าอันเนี้ยมันเป็นยังไงนะฮะก็คือมาพูดถึงว่าเอ๊ะที่เจ๊มอยเขาลงแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเรื่องอันเนี้ยบอกว่าก่อนจะว่าอะไรเขาแปลค่ะแปลให้ฉันที
อ๋อไม่ต้องแปลหรอกเพราะเจบอกว่าอีอีเจมอยบอกว่า
นะฮะ อืม ทีมเพื่อนหญิงพลังหญิงแฮชแท็กทีมวิว
เออ
เออ
อยู่ฝั่งคนชนะค่ะอุ้ย
อุ้ยตายแล้ว น้องนก <laughs> อีโมจิแรงไปอีก
เออ
นี่นะครับอันนี้คือคนมาเม้นนะฮะ ไม่ขัดใจเรื่องลายน้ำบ้างเหรอวะ ลายน้ำเขียนว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้ก็เออก็ลายมันมีลายน้ำในภาษาอังกฤษอ่ะไอ้ในที่เขาโพสต์ในรูปอ่ะ
ผมสายตาสั้น เออ คุณได้เห็นไหม
ไม่ เห็นแต่
แล้วมันเขียนว่าอะไร
ไม่รู้เหมือนกันสายตาสั้นเหมือนกัน
เขียนว่าอะไรริ้ว
นั่นไงนั่นไงในรูปน่ะมีลายน้ำเต็มไปหมดเลย
อ๋อ
อ๋อ
ไม่สนใจลายน้ำกันทำไมฮะเนี่ย
เดี๋ยวนะไม่ใช่ริวแกก็เอาอันนี้ขึ้นมาเนาะ
เออ
ตอนแรกอ่านเอาเอาอันนี้ขึ้นมาเอาอะ
อืมนะฮะอ่ะ
เอออะ
โอเคอันนั้นคือคนมาแสดงความคิดเห็นแต่ก่อนหน้านี้วิววรรณรสเนี่ยเขาลงสตอรี่แซบเลยนะครับเป็นข้อความภาษาอังกฤษนะครับนี่ซึ่งแปลออกมานี่ก็คือว่านิ่งสงบแล้วปล่อยให้กรรมทำงานเอง
เออ เออ
นะครับแล้วในขณะที่ทางเจดเนี่ยก็ลงสตอรี่นะฮะ
เป็นภาษาอังกฤษเหมือนกัน
ภาษาอังกฤษเหมือนกันอันนี้แหละอันนี้แหละที่เจ๊มอยเอาไปเนี่ยแหละนะฮะ
เออ
บอกว่าเราโกหกเสียงดังที่สุดเมื่อเราโกหกกับตัวเองพร้อมกับมีอีโมจินะฮะจมูกยาวก็จมูกยาวมันคล้ายๆแบบพินอคคิโอไหม
ใช่คือ
นิทานแบบ
ยิ่งโกหกเท่าไหร่จมูกก็จะยาวไงนิทานนิทานอะนะโกหกปุ๊บจมูกก็จะยาวขึ้นยาวขึ้นยาวขึ้น
อ่า อ่าหลายคนก็เลยแบบว่าเฮ้ยโยงกันไปว่าทั้งคู่เนี่ยเขาโพสต์แบบนี้เนี่ยเขาโพสต์แบบโพสต์สื่อถึงกันหรือเปล่า
เออ
เนี่ยอันเนี้ยที่คนเขาสงสัยกัน
ว่าฟาดกันใช่ไหมจบไม่จบจริง
เออ คนคิดแบบนั้นกันนะฮะเพราะว่านี่อย่างก่อนหน้านี้คุณเจตก็มีภาพกับคุณคุณปรางเลดี้ปราง
เออ ปลางแต่ไม่แต่เลดี้ปลางเป็นคนลง
อ่า
ลงเป็นเหมือนภาพโปรโมทละครเขาแหละจริงๆเป็นภาพโปรโมทละครนี่
อืม อืมครับ
เออหลายคนก็เข้ามาเอาแต่ชาว
ไม่ละทัวร์ลงนะเนี้ย
คือทัวร์ไม่ไม่ใช่ทัวร์ลงแต่หมายถึงว่าชาวเน็ตอาจจะแยกออกเป็นสองฝั่งไงฝั่งแรกที่บอกว่าไม่ไม่โอเคไง
รักใหม่ดูออกอ่ะอันนี้ขออนุญาตอ่านตามที่คนมาเม้นนะเราไม่ได้อะไรนะฮะวงการบันเทิงอ่ะเนอะนี่คือคนมาเม้นรูปของคุณเจดกับเลดี้ปางใครเชียร์ก็ขอให้เจอแบบวิวนะคะสู้ๆนี่เปิดเลยค่ะ
เออ อ่าอ่าอ่า อืม อุ้ย
นี่
เออ
นะ นี่คือคนคอมเมนต์สงสารวิว นี่
ไม่ถ้าวิเคราะห์ดีๆอะชาวเน็ตเสียงแตกนะ
เป็นยังไงเจ็บคอหรือไง
ใช่ใช่แล้วคนไหนวะ
เสียงแตกทำไมเสียงแตกยังไง
<laughs> ไม่ ฝั่งหนึ่งก็เชียร์ที่เชียร์วิวไงอีกฝั่งหนึ่งก็เชียร์เลดี้ปรางไงว่าโอเคตอนเขาเขาจบกันไปแล้วแต่ก่อนหน้านี้ไงที่เขาว่า
อืม อืม
ทำไมถึงมาลงรูปคู่กันแบบนี้จะเป็นโปรโมทละครเหรอทำไมโปรโมทละครขนาดนี้ไง
แต่เขาเขาทำงานด้วยกัน
ใช่ก็โปรโมทละครขนาดนี้เลยเหรอไม่สงสารวิวเหรออะไรเงี้ยตอนนั้นไง
อืม อืม อืม
แต่ตอนนี้ชาวเน็ตก็เหมือนกลับมาว่าสองคนนี้เคมีเข้ากันชอบจังเลยประกบกันในซีรีส์เนี่ยดีนะเคมีดีอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่จากซีรีส์มันจะเป็นชีวิตจริงหรือเปล่า
อืมเอ้ยอันนี้ไม่รู้
ไม่รู้เออ
นะฮะแต่ก็น่ารักนะเลดี้ปางก็น่ารักนะ
เออ ไม่แต่ทั้งนู้นนะ
ผมว่าเลดี้ปางนี่เป็นผู้หญิงที่ถ้าผู้ชายคนไหนได้อยู่ใกล้ได้รู้จักอ่ะ มีหวั่นไหวอ่ะ
ใช่ไม่แต่ขอขอย้อนที่ ยายป้าข้างบ้านเคยพูดครั้งก่อนได้ไหมยายป้าข้างบ้านเคยฟันธงแล้วนะว่า
แม่เปียแม่เปีย
แม่เปียเนี่ยยายป้าข้างบ้านเราเนี่ยแม่เปียเคยฟันธงแล้วนะว่า
อืม
คู่เนี้ยเขาเลิกกันไอ้วิวกับเจดเลิกกันนะไม่ใช่มือที่สามนางพูดแล้วนะจำได้ใช่ไหมคุณผู้ชมเออฉะนั้นก็ไม่ต้องไปเกี่ยวเรื่องนี้ซึ่งตอนนั้นน่ะแม่เปียเราเคยพูดว่าอะไรนะจืดจางวะจืดจาง
อืม ใช่ ห่างลง
ห่างลง
ไม่สนกัน
ประมาณนี้แหละอะไรนั้นประมาณนั้นเออเนี่ยเออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับมือที่สามแต่ว่าถ้าคู่นี้แฟนคลับฝั่งที่เชียร์ก็ว่ากันนะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น อืมไม่เกี่ยวกับมือที่สาม อืม ไม่ช่วงนี้คือคู่นี้มีโมเมนต์ออกมาเยอะไง
อืม
คนก็เลยแบบเอ้ยยังไงกันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้อ่ะก็ต้องดูกันต่อไปแล้วกันนะครับ
เออ